สวัสดีค่ะ มื้อนี้สองยายมาเฮ็ดเมนูเด้อจ้า กุ้งแช่น้ำปลา อันนี้หอยซิวจ้า ลวกจิ้ม อันนี้ก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนะจ้า อันนี้ผักจ้า ผักนะ ผักกินนะคะ มะระขี้นก แตงกวา หัวหอม หอมผักชีจ้า นี่ค่ะปู บ่กินให้เบิ่งเด้อจ้า มาเนี่ย ยายถ่ายว่ายายกินหยังเด้อจ้า นี่ เฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลา ล้างจนซีดพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูล่ะ ทั้งล้างแป้ง ทั้งล้างเกลือ ทั้งแช่โซดา เห็นบ่จ้า นั่นแหละค่ะ อาหารมื้อเย็นมื้อนี้จ้า วันนี้ก็ดีใจกับเชฟกอบนำจ้า ผ่านแล้วจ้า <coughs> ขอโทษค่ะ คันคอยิบๆ เลยจ้ะ บ่กินให้เบิ่งเด้อจ้ะ บ่กินให้เบิ่ง เบิ่งปูไข่จ้ะ แน่นๆ ทั้งนั้นเลยจ้ะ แน่นๆ <coughs> โทษเด้อจ้า หอย <coughs> เด็กกินนี่อย่างนี้ <coughs> กินคันคอเลย อันนี้หมูทอดของนัตตี้จ้ะ เห็นไหม เผ็ดขนาดเลยจ้า น้ำจิ้ม จิ้มยั่วๆ เฮ็ดเองจ้ะ จ้ะ นี่ค่ะ บ่กินให้เบิ่งจ้า ให้เบิ่งว่า เบิ่งว่ายายมื้อเย็นนี้ยายสิกินหยัง ยายก็ถ่ายให้เบิ่งจ้า นี่แหละ รอสมาชิกพร้อมกันมื้อนี้ ไล่ยายเลยเบิ่น นั่นยายถ่ายคนเดียว ให้เบิ่งนะจ้ะเนาะ เห็นปะ แล้วก็สิมีน้ำชาแหน่จักหน่อย แก้คาวจ้ะเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย พริกมะระขี้นกสุดยอดเลยนะคะ เห็นบ่ สุดยอดเลยค่ะ เรื่องอาหารกันนะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะจ๊ะเนาะ ยายบ่ถ่ายโดนดอกจ้า เพราะโทรศัพท์ยายบ่ดี ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อ เอฟซีทั้งหลาย พี่น้องป้องปายก็เด้อ ยายก็เว้าบ่ค่อยเก่งดอกจ้า เด้อพี่น้องเด้อ โอเคนะจ๊ะเนาะ หวัดดีจ้า